ผลกระทบทางด้านการเงินจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ส่งผลต่อหลายๆสโมสรในการวางแผนซื้อตัวนักเตะและอาจส่งผลต่อราคาค่าตัวของบรรดานักฟุตบอลทั่วโลกด้วยซึ่งหลายๆทีมก็จำเป็นจะต้องลดค่าตัวนักเตะอย่างช่วยไม่ได้แต่มูลค่าที่แท้จริงของพวกเขาจะเป็นอย่างไรกันวันนี้ทีมนี้มีเฮขอเสนอ สิบ อันดับนักเตะค่าตัวแพงที่สุดในยุคโควิด สิบเก้า จัดอันดับโดยเว็บ Transfermarkt เว็บไซต์เกี่ยวกับการซื้อขายนักฟุตบอลทั่วโลก อันดับที่ สิบ Trent Alexander-Arnold จากสโมสร Liverpool โดยเจ้าหนูเทรนต์นั้นได้ถูกยอมรับอย่างกว้างขวางว่าเขาคือนักเตะในตำแหน่งแบ็คขวาที่ดีที่สุดในโลกณปัจจุบัน และณตอนนี้ Trent Alexander-Arnold ก็มีมูลค่าค่าตัวสูงถึง เก้าสิบเก้า ล้านปอนด์ อันดับที่ เก้า ลิโอเนล เมสซี่ จากสโมสรบาร์เซโลนาหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกฟุตบอล โดยอายุที่มากขึ้นของเมสซี่ทำให้มูลค่าของเขาลดลงเหลือเพียง หนึ่งร้อยจุดแปด ล้านปอนด์ แม้ว่าปัจจุบันเมสซี่จะมีข่าวการย้ายออกจากทีมบาร์เซโลนาและถูกตีข่าวว่าเขามีค่าตัวสูงถึง สามร้อยสิบสอง ล้านปอนด์ หรือกระทั่งข่าวต้องฉีกสัญญาถึง เจ็ดร้อย ล้านปอนด์ก็มี ซึ่งข้อมูลนี้ก็ยังไม่มีแหล่งใดที่สามารถยืนยันอย่างแน่ชัดได้อันดับที่ แปด เจดอน ซานโช จากสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ เขาคือเป้าหมายสูงสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเด็กหนุ่มปีกดอร์ทมุนด์คนนี้มีมูลค่าสูงถึง หนึ่งร้อยจุดสาม ล้านปอนด์ อันดับที่ เจ็ด เควิน เดอ บรอยน์ จากสโมสร Manchester City โดยเมื่อไม่นานมานี้ เควิน เดอ บรอยน์ ได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลของพรีเมียร์ลีก โดยการโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม พร้อมกับทำสถิติแอสซิสต์สูงสุดตลอดกาลต่อหนึ่งฤดูกาลของพรีเมียร์ลีก จนทำให้ค่าตัวของเขามีมูลค่าพุ่งสูงถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านปอนด์ อันดับที่ หก แฮร์รี่ เคน จากสโมสร Tottenham Hotspur ดาวยิงของ Tottenham Hotspur คนนี้ทำประตูได้ไม่น้อยกว่า ยี่สิบสี่ ประตูตลอด หก ฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งนั่นก็ส่งผลให้เคนมีมูลค่าค่าตัวถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านปอนด์ เทียบเท่ากับเควิน เดอ บรอยน์ อันดับที่ ห้า โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ จากสโมสร Liverpool หนึ่งในสามประสานแดนหน้าของหงส์แดง Liverpool ซึ่งซาลาห์มีมูลค่าสูงถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านปอนด์ ซึ่งมากกว่า สอง เท่าที่ Liverpool เคยจ่ายให้กับโรม่าที่ สามสิบหกจุดเก้า ล้านปอนด์ อันดับที่ สี่ ซาดิโอ มาเน่ จากสโมสร Liverpool ด้านของมาเน่เองก็มีมูลค่าที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านปอนด์ เช่นเดียวกับ สาม อันดับที่ผ่านมา หลังจากทำประตูไปถึง แปดสิบเอ็ด ประตูให้กับ Liverpool รวมทุกรายการ นับตั้งแต่เขาย้ายมาจากเซาท์แฮมป์ตัน อันดับที่สาม เนย์มาร์จากสโมสรปารีสแซงต์แชงแมง เนย์มาร์ยังคงเป็นนักเตะที่มีค่าตัวในการย้ายทีมแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยเนย์มาร์ย้ายไปร่วมกับทีม PSG ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด แต่ปัจจุบันเขาก็ยังคงถูกประเมินค่าตัวสูงถึง หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสอง ล้านปอนด์ อันดับสอง ราฮีม สเตอร์ลิง จากสโมสร Manchester City สเตอร์ลิงของ Manchester City มีมูลค่าสูงถึง หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสอง ล้านปอนด์ เทียบเท่ากับเนย์มาร์หลังจากพัฒนาเป็นผู้เล่นชั้นแนวหน้า ภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลา อันดับที่หนึ่ง คีเลียน เอ็มบัปเป้ จากสโมสรปารีสแซงต์แชงแมง ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าประหลาดใจเลยที่เอ็มบัปเป้ นักเตะวัยเพียง ยี่สิบเอ็ด ปี จะเป็นผู้เล่นที่มีมูลค่าสูงสุดในโลกฟุตบอล ซึ่งสนนราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้านปอนด์ หลังจากที่เขาสามารถแจ้งเกิดกับโมนาโก ในตอนอายุ สิบหก ปีเท่านั้น และเอ็มบัปเป้ก็กลายเป็นนักเตะดาวรุ่งที่มีค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ ในตอนที่เขาย้ายจากโมนาโกไปร่วมกับ PSG ถ้าชอบคลิปแนวนี้ของทีมนี้มีเฮก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมนี้มีเฮด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ